สวัสดีค่ะ สวนเคียงหมอกค่ะ วันนี้เรามาดูแลน้องอินกันนะคะ วันนี้เรามาให้น้ำค่ะ ให้น้ำน้องอินกัน เตรียมต้นเขาค่ะ เดี๋ยวก็ หนาวหนาวมาแล้วตอนนี้หนาวไปสองรอบแล้ว เหลือรอบที่สาม จะมาใกล้ๆปีใหม่เนี่ย ค่ะ นี่เราให้น้ำของเราก็ให้เยอะแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเห็นเห็นไหมเนี่ยมัน ใกล้มืดแล้วอ่านี่ เห็นเนาะเห็นเนาะนี่ค่ะ อืม อืม นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอินทผลัมนะคะ พอดีมี วันนี้ก็มีลูกค้ามาหลายรายค่ะ มามาซื้อต้นพันธุ์ด้วยมาดู บางท่านก็มาดูว่า วิธีปลูกยังไงปลูก พันธุ์อะไร ห่างแค่ไหนอะไรอย่างนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะทำ อ่าเราเลยทำคลิปนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับอ่าท่านที่ชื่นชอบอินทผลัมนะคะมือใหม่ มือใหม่ ก่อนปลูกอินทผลัมมี สามข้อหลักๆที่เราควรรู้เลยค่ะ สามข้อหลักๆเลยนะคะก่อนตัดสินใจปลูก ค่ะ นี่ อันนี้อันนี้ปลูกได้ปีหนึ่งพอดีเนี่ยสวนเนี้ย สวนเนี้ยมันจะต่างนี่ค่ะ เนี่ยปลูกอันนี้ปลูก เนี่ยปลูกได้ปีพอดี อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่ ที่เหลือด้วยนะเหลือจากลูกค้าไปหมดแล้วเราก็มาปลูกอันนี้ปลูกเมื่อธันวาปี ประมาณสามสิบธันวาตอนปีใหม่พอดีของปีหก หกสอง อ่าเนี่ยมามาตอนนี้ครบปีแล้วค่ะ อ่า ครบปีละ อันนี้ก็ นี่ต้นสูงแล้วนะ สูงต้นสูงน่าจะสูงประมาณ โอ้ถ้าวัด วัดถึงปลายเลยน่าจะเกือบสองเมตรแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้เข้าเรื่องก่อน ค่ะ ค่ะก่อนจะปลูกอินทผลัม สามข้อหลักๆที่ควรรู้เลยนะคะหนึ่งคือสายพันธุ์ค่ะ ค่ะควรควรเลือกสายพันธุ์ที่ถูกนะคะ อ่าอย่างบางท่านก็เลือก เนื้อเยื่อบางบางท่านก็ปลูกไม้เพาะเมล็ดอันนั้นไม่เป็นไรค่ะปลูกได้แต่ว่าสายพันธุ์บ้านเราคือต้องปลูกเป็นพันธุ์ทานสดค่ะ ค่ะโดยเฉพาะบ้านเรายังยังไม่เหมาะ กับกับพันธุ์ทานผลแห้งนะคะ ทานผลสดได้หมดค่ะ ถ้าจะปลูกเชิงพาณิชย์จริงๆ ถ้าเนื้อเยื่อก็จะดีค่ะ เราไม่ต้องมานั่งเสี่ยง เพราะว่าสามปี สามปีกว่าจะรู้ สามปีกว่าเราจะรู้เขาเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ มันก็เสียเวลาด้วยและค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะ แต่ละปีละปีค่าดูแลเขาว่า ค่ะ เลือกสายพันธุ์ อ่า ควรจะเป็นสายพันธุ์ทานผลสดนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ย เอาพอเนื้อเยื่อก็ดีค่ะ แต่เราก็ไม่อยากไม่อยากฟันธงเนาะว่าว่ามันต้องเนื้อเยื่อบางคนก็ชอบ บางคนก็ชอบไม้เมล็ด อย่างเช่น ท่านผู้ชมทั้งที่ ที่ท่าน คือดูคลิปแล้วท่านก็เข้ามาซื้อนะคะ ทำรีสอร์ทแล้วก็ซื้อก็เลือกซื้อไม้เพาะเมล็ดไป อ่า เพราะว่าเขาบอกรีสอร์ทไม่เป็นไรเรา เอาไปประดับประดับได้ กินได้ ค่ะ อันนี้อันนี้เรื่องสายพันธุ์นะคะ สองก็คือเรื่องหลุมค่ะ หลุมควรจะใหญ่ หลุมใหญ่ๆดีค่ะ เราลองแล้วค่ะ ทางสวนลองด้วยตัวเองเลย จริงๆไม่ได้ทดลองหรอกแต่มันบังเอิญ ก็คือว่าเนี่ยถ้าเราปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ โอ้ถ่ายฟ้า แปลงใหญ่ๆเงี้ยเราจะใช้แมคโครค่ะ แต่บางที่มันเป็นเศษ อย่างเช่นขอบบ่อหรือว่าเป็นเศษที่เป็นอะไรที่เหลือๆมาตัดสินใจปลูกทีหลังอะเราก็ใช้คนอย่างเงี้ย ถ้าใช้คนนะบางทีเราปลูกไม่ได้ถึงเม็ด เราขุดไม่ได้ถึงเม็ด เราจะขุดแค่ประมาณเต็มที่ก็น่าจะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ แต่พอปลูกไปแล้วมันจะ สะโพกเขาจะเล็กค่ะ หมายถึงลำต้นอะเล็ก พอลำต้นเล็กแล้วเนี่ย ลูกก็เล็กด้วย ต่อให้บำรุงยังไงลูกก็ก็ไม่ค่อยใหญ่ค่ะ แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ แต่มันมันมันสู้แบบ เราเตรียมหลุมใหญ่ๆไม่ได้ เตรียมแต่ทีแรกค่ะ หนึ่งคือเลือกสายพันธุ์นะคะ สองคือเตรียมหลุม สามนี่คือระยะปลูกค่ะ ระยะห่าง ระยะก็สำคัญนะคะ ค่ะ จริงๆมาตรฐานทั่วไปก็คือควรจะเป็นแปด แปดคูณแปดเมตร ค่ะ แต่ที่สวนเราเนี่ย เนื่องจากสวนเราที่น้อย ที่น้อยเราปลูกได้เจ็ด เจ็ด เจ็ดคูณเจ็ดเมตร เจ็ดคูณเจ็ดเมตร เนี่ยพอตอนต้นเล็กๆอย่างเงี้ยได้ค่ะ เนี่ยตอนนี้อายุปีเดียวนะได้เนี่ย เจ็ดคูณเจ็ดก็ยังห่างค่ะ ห่างนี่นี่มองไปแล้วมีพื้นที่เยอะ นี่เจ็ด เจ็ดคูณเจ็ดนะคะ อันนี้ปีแรก เดี๋ยว เดี๋ยวปีสองก็ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวปีสามเนี่ยเดี๋ยวพาให้ดู เนี่ยสวน เนี่ยในปีสามแล้วค่ะ อันนี้ นี่ พอปีสาม ปีสาม ปีสี่ใบชนกันแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ยเจ็ดคูณเจ็ด นี่ใบชนกันหมดเลย นี่ค่ะ เนี่ยมันจะ นี่ค่ะ ใบ
ถ่ายที่ผมทำแล้วเสร็จแล้วให้หน่อยเลย
อ่า นี่ค่ะ ใบชนกันหมดแล้ว ซึ่ง ซึ่งอินทผลัมเขาเป็นพืชที่ต้องการแสงมากนะคะ พอ พอถ้าถี่แล้วใบชนกันอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ขนาดร่อง ร่องถนนตรงเนี้ยเป็นประ ประตูทางเข้าตรงเนี้ยเรา เรา เราเว้นไปเจ็ดเมตรครึ่งนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ย จากต้นนี้นะ เนี่ยมา มาถึงต้นนี้ เนี่ย เจ็ดเมตรครึ่ง อ่า ปลายใบก็ยัง อย่างนี้ นี่อีกประมาณ เดี๋ยวลองดูนะ ไม่ ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ อ่า กะตามสายตาเนี่ย อีกประมาณสี่สิบเซนก็ชนกันละ เนี่ย ค่ะ ถ้าระยะปลูกควรจะแปดคูณแปดค่ะ อ่า เราวางแผนแต่แรกดีค่ะ ดี ถ้าสวนเล็กๆอ่ะยังไม่เป็นไร แต่ถ้าสวนใหญ่ๆ อย่างเช่นเราปลูกจำนวนเยอะๆเงี้ย เพราะ อ่า ระยะยาวแล้วเราต้องใช้เครื่องจักรเข้ามาทำงาน มัน มันจะเข้ามาลำบากค่ะ เข้ามาไม่ได้ เขาเข้ามาไม่ได้ค่ะ นี่เรา นี่ อันนี้นอกเรื่องนะให้น้ำ นี่ให้น้ำเยอะเลย ค่ะ ค่ะ สามข้อแล้วเนาะ หนึ่งคือสายพันธุ์ สองคือเตรียมหลุม เตรียมหลุมอ่ะ เราเคยทำคลิปเตรียมหลุมไปแล้วค่ะ เตรียมหลุมควรจะหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวหนึ่งเมตร ลึกหนึ่งเมตร ดีค่ะ มันอาจจะลำบากหน่อย ลำบากตอนแรกๆเนี่ย มันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยแบบขุด ถ้าขุดเองนี่ยิ่งแล้วเลย อ่า แล้วก็เวลาเตรียมหลุมเตรียมอะไรมันก็กว่าจะเต็มมันก็ ก็นาน แต่ระยะยาวมันคุ้มค่ะ ปลูกปีสองปีเนี่ย อย่าง อย่างต้นเนี้ย เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ตอนเรามาปลูก ตอนเราปลูกต้นพันธุ์มี นี่อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้ต้นนี้พันธุ์บาฮีในเยื่อค่ะ ตอนปลูก อ่า มี มีใบจริงประมาณห้าใบ เนี่ยเราก็ปลูกได้ปีเดียว ก็นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ท่วมหัวละ สูง ถือถ่ายไกลๆให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อ่า เนี่ย ค่ะ ค่ะ สอง สองก็คือเตรียมหลุมเนาะ สามเนี่ย ระยะ ระยะปลูก ค่ะ ควรจะแปดคูณแปดหรือหรือถ้าแบบที่เยอะๆท่านผู้ชมบางท่านที่เยอะเนี้ย เก้าคูณเก้าก็ยิ่งดีเขาชอบแสงเขายิ่งได้แสงเยอะๆค่ะ เดี๋ยวเราแถมให้อีกข้อนะคะ อันนี้เรื่องอากาศค่ะ อากาศ อากาศแบบ ให้เขามีสามฤดูอะ อย่างเช่นมีฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนชัดเจนเลยค่ะ อย่างนั้นน่ะดี แต่บางที่ อ่าอย่างท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าอยู่ ไม่ค่อยมีฤดูหนาวอย่างเงี้ยอันนั้นต้องลองต้องทดลองแล้วก็ปลูกจากน้อย น้อยไปหามากเนาะเพราะว่า พอถ้าปลูกแล้ว มีแต่ใบก็ มีค่ะ บางบางท่านเอาไปปลูกที่มัน มันไม่มีอากาศหนาวอะ่ะปลูกไปแล้วสามปีสี่ปีไม่มีลูกก็ใช้วิธีขายเป็นไม้ล้อมกันค่ะ ค่ะเป็นเป็นไม้ล้อมแบบเอามาเป็น ปลูก เป็นไม้ประดับไป ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยู่ไม่ไกลแวะมาได้นะคะมาดูได้ที่นี่มาดูงานได้ค่ะ อ่ามาดูวิธีปลูกยังไงให้น้ำยังไงมาดูได้หมดเลยอย่างอย่างบางท่านเนี่ยไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์เราไปก็มาดูได้เราไม่หวงค่ะ แบ่งปันกันนะคะ ค่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ เดี๋ยวมีอะไรที่ดีมีประโยชน์ เราจะอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ